หนึ่งวันในชีวิตของ Tim Cook ผู้ตื่นก่อนรุ่งสางและรับอีเมลมากถึง แปดร้อย ฉบับต่อวัน เมื่อคนส่วนใหญ่นึกถึง ซี อี โอ ของ Apple พวกเขานึกถึงสตีฟ จ็อบส์ผู้ล่วงลับหลังจากที่จ็อบส์จากโลกนี้ไป Tim Cook ก็ขึ้นมากุมบังเหียน Apple แทนและสร้างการเติบโตให้กับ Apple ปีแล้วปีเล่าจนส่งผลให้ Apple กลายเป็นบริษัทมูลค่าล้านล้านดอลลาร์แห่งแรกของโลก คุกเป็นหนึ่งใน ซี อี โอ ที่เข้าใจยากที่สุดในโลกชายคนนี้ไม่มีเสน่ห์ดึงดูดและชอบที่จะเป็นจุดสนใจเหมือนกับ ซี อี โอ ด้านเทคโนโลยีคนอื่นๆ เช่นเอลอน มัสก์ อย่างไรก็ตาม Tim Cook เป็นผู้มีความคิดที่เฉียบแหลมและภายใต้การดูแลของเขา Apple ได้กลายเป็นผู้นำตลาดด้านอุปกรณ์สวมใส่และวางตำแหน่งตัวเองเป็นบริษัทบริการที่มีรายได้หลายพันล้านจาก Apple Music Apple ที วี บวก Apple Arcade Apple Fitness บวกและแน่นอนว่า App Store คุกเป็นผู้เล่นรายใหญ่ในด้านเทคโนโลยี โดยจัดการธุรกิจระดับโลกของ Apple จาก Apple เอช คิว ของบริษัทในแคลิฟอร์เนียแม้ว่าความกดดันในการเป็นผู้นำบริษัทอาจดูเป็นเรื่องใหญ่ แต่คุกกล่าวว่าเขามีสมดุลระหว่างการทำงานและชีวิตที่ดี และนี่คือรายละเอียดของกิจวัตรประจำวันของ Tim Cook ตอนเช้า Tim Cook ตื่นนอนประมาณ สามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีได้รับอีเมลมากกว่า เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย ฉบับในแต่ละวันเขาอ่านอีเมลทั้งหมดในกล่องจดหมายก่อนจะไปยิมตอนตีห้า ผมชอบอ่านความคิดเห็นของผู้ใช้และอะไรทำนองนั้น เขากล่าวในการให้สัมภาษณ์กับ Axios ฉันให้ความสำคัญกับคนภายนอกที่มีความสำคัญต่อเรา Apple เอช คิว มีห้องออกกำลังกายเต็มรูปแบบแต่คุกไปที่โรงยิมส่วนตัวใกล้ๆเพื่อหลีกเลี่ยงนักข่าวและใครก็ตามที่อาจขัดจังหวะการออกกำลังกายของเขา หลังจากออกกำลังกายประมาณ สี่สิบห้า นาทีคุกก็จะไปอาบน้ำแต่งตัวและดื่มกาแฟจากสตาร์บัคจากนั้นเขาก็ขับรถไปที่ Apple เอช คิว ประมาณ แปดนาฬิกา เพื่อเริ่มต้นวันทำงานเขามักจะเป็นคนแรกๆที่เปิดประตูออฟฟิศในตอนเช้าอยู่เสมอ คุกมักจะเพลิดเพลินกับอาหารเช้าด้วยขุดไข่ขาวซีเรียลปราศจากน้ำตาลและนมอัลมอนด์แบบไม่หวาน ช่วงกลางวันคุกมีชื่อเสียงในด้านการทำงานตลอดเวลาเมื่อใดก็ตามที่ Apple กำลังทำงานในโครงการขนาดใหญ่เขาจะอยู่ที่ Apple เอช คิว จนถึงเช้าตรู่ในวันที่มีการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ ในระหว่างวันเขาใช้เวลาส่วนใหญ่ในสำนักงานที่ Apple เอช คิว ในฐานะ ซี อี โอ ของบริษัทเทคโนโลยีที่ใหญ่ที่สุดในโลกคุกมีหน้าที่รับผิดชอบหลายอย่างในระหว่างวันรวมถึงการจัดการทุกด้านของธุรกิจระหว่างประเทศของ Apple เขาเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมมาราธอน ถามคำถามทุกอย่างและส่งอีเมลถึงพนักงานตลอดเวลา ในขณะที่พนักงาน Apple ส่วนใหญ่มองว่าสตีฟ จ็อบส์เป็นคนอารมณ์ร้อนแต่คุกกลับตรงกันข้ามรูปแบบการจัดการของเขาอาจแตกต่างจากจ็อบส์เป็นอย่างมากแต่พนักงานของเขาเคารพแนวทางในการบริหารงานธุรกิจของเขา เขามักจะถามคำถามกับพนักงานเพื่อดูว่าพวกเขามีความแข็งแกร่งทางจิตใจและความเฉลียวฉลาดแบบที่เขากำลังมองหาในตัวพนักงานของเขาหรือไม่ เห็นได้ชัดว่าถ้าคุกถามคำถามคุณและคุณเข้าใจถูกเขาจะยืนอยู่ที่นั่นและถามคุณอีกสิบคำถามเพื่อดูว่าคุณพลาดตรงไหน แม้ว่าเขาอาจจะเป็นเจ้านายที่เข้มงวด แต่เขามักจะรับประทานอาหารกลางวันในศูนย์อาหาร Apple เอช คิว กับพนักงานของเขาแบบสุ่มในแต่ละวัน เขาเป็นคนที่ชอบกินเบคอนแต่ชอบเบคอนไก่งวงมากกว่า ตอนเย็น คุกมักเป็นคนสุดท้ายที่ออกจากออฟฟิศไปในตอนกลางคืน คุกเป็นคนที่มีความเป็นส่วนตัวสูงเมื่ออยู่นอกสำนักงาน หากคุณพยายามค้นหาบ้านของเขาใน Google Street View คุณจะเห็นภาพเบลอ เขาชอบพักผ่อนในตอนเย็นและมักจะเข้านอนก่อน ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาที เพื่อที่จะได้นอนให้ครบ เจ็ด ชั่วโมง กิจวัตรอื่นๆ Tim Cook ซึ่งมีหลักการอุดมการณ์และการเมืองอย่างลึกซึ้งในแบบที่เขาต้องการ เขาเก็บรูปถ่ายของมาร์ตินลูเตอร์คิงและบ๊อบบี้เคนเนดีไว้ในกรอบบนโต๊ะทำงานของเขา แม้จะมีทรัพย์สินมหาศาลแต่เขาก็ใช้ชีวิตอย่างประหยัดอย่างน่าทึ่ง เขามักจะไม่พกกระเป๋าเงินติดตัว และเขาไม่ใช้เงินเหมือน ซี อี โอ ด้านเทคโนโลยีคนอื่นๆในซิลิคอนวัลเลย์โดยมักซื้อชุดชั้นในลดราคาที่นอร์ดสโตรมส์ เมื่อมีเวลาว่างในช่วงบ่ายและวันหยุดสุดสัปดาห์ เขาจะออกไปปั่นจักรยานหรือเดินป่าเพื่อออกกำลังกายและผ่อนคลายในช่วงสัปดาห์ของเขา คุกชอบติดตามวิถีชีวิตของลานอาร์มสตรองซึ่งทำให้เขาสนใจการปั่นจักรยาน มีข่าวลือว่าการตัดผมของเขาได้รับอิทธิพลมาจากทรงผมของอาร์มสตรองเช่นเดียวกัน คุกมักจะจัดการประชุมทางโทรศัพท์ในคืนวันอาทิตย์เพื่อหารือเกี่ยวกับแผนสำหรับสัปดาห์ที่จะมาถึงอยู่เสมอ